ใครๆ ก็อยากให้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข เพราะเมื่อกาลเวลาเปลี่ยน ผิวของคุณก็เปลี่ยน ด้วยการสังเคราะห์ collagen ที่ลดลงทุกปี แต่คุณสามารถชะลอความเสื่อมของผิวพรรณ และคงสภาพผิวให้ดูดีอย่างเนิ่นนานที่สุดได้ ด้วย collagen แมทริกซ์ที่ทำหน้าที่ฟื้นฟู dermal matrix โครงสร้างของใบหน้าและผิวพรรณที่ถูกทำลายเสื่อมสภาพ เพราะโครงสร้างผิวอ่อนแอจากการสูญเสีย collagen โดยเข้าเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบด้วย สอง collagen ประสิทธิภาพสูง Fish Hydrolyzed Collagen และ Hydrolyzed Collagen Tripeptide collagen บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดสรรจากปลาคุณภาพ ด้วยมาตรฐานการผลิตขั้นสูงจากประเทศฝรั่งเศสและญี่ปุ่น Fish Hydrolyzed Collagen มีส่วนผสมของเปปไทด์และกรดอะมิโนหลากหลาย ที่เหมือนกับ collagen ในผิว ขนาดเล็กเพียง สองพัน ดาลตัน ให้ร่างกายดูดซึมนำไปใช้สร้างเส้นใย collagen ที่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนและแน่นกระชับ ผิวจึงนุ่ม กระชับ ริ้วรอยแลดูเลือนลง และ Hydrolyzed Collagen Tripeptide เปปไทด์สายสั้นของ collagen สกัดจากปลา ที่มีขนาดโมเลกุลเล็กที่สุดเพียง สองร้อยแปดสิบ ดาลตัน ทำให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที สามารถส่งเสริมการสร้าง hyaluronic acid ซึ่งเป็นตัวกักเก็บน้ำในชั้นผิว ทำให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นและดูเรียบขึ้นได้อีกด้วย ไม่ว่าวัยไหนก็ฟื้นฟูให้กลับมามีโครงสร้างผิวสุขภาพดีอีกครั้งได้ ด้วยคำตอบของการดูแลผิวตั้งแต่พื้นฐาน รักตัวเองเริ่มดูแลตัวเองทุกวันกับ Collagen Matrix แล้วให้อายุของคุณเป็นเพียงแค่ตัวเลข